Bitcoin ETF จริงๆแล้วดีหรือไม่ดีกับราคาคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายฝ่ายเองที่มองว่าอาจเป็นลบหรือเปล่าค่ะในมุมมองของอาจารย์มองประเด็นนี้ของ Bitcoin ETF ว่ายังไงบ้างคะ
ในมุมผมว่ามันดีนะยังไงก็ดีถ้า Bitcoin ETF ดีต่อราคานะดีต่อตลาดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ดีต่อราคาเพราะว่าผมไม่เห็นภาพอย่างนี้ฮะหลายๆบริษัทเนี่ยถือ Bitcoin ไม่ได้ โดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ใต้กำกับดูแลก็ไม่สามารถถือ Bitcoin ได้บริษัทหลายๆบริษัทไม่สามารถลงงบเป็น Bitcoin ได้ในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นคนที่ถือ Bitcoin ก็คือ individual ก็คือคนทั่วไปที่เข้าไปซื้อ Bitcoin ถือ Bitcoin หลายๆบริษัทถือได้นะหลายๆบริษัทถือได้หลายๆบริษัทถือไม่ได้ต้องแยกกลุ่มบริษัทออกบริษัทที่เป็น institution เนี่ยหมดสิทธิ์ banks เนี่ยหมดสิทธิ์แบงค์ห้ามถือ หมดสิทธิ์เลย ไม่รู้ว่าธนาคารไหนบ้างแต่มันมีธนาคารที่อยากถือแน่ๆแล้วก็มี institution หลายๆ institution ที่อยากถือ Bitcoin แน่ๆอยากถือคริปโตแน่ๆ ทีนี้มันมี2วิธีฮะ วิธีแรกคือไปเคลียร์ regulation ในแต่ละพื้นที่เช่น Thailand เราปล่อยให้ธนาคารใน Thailand ถือ Bitcoin ได้ไหมถือคริปโตได้ไหมถ้าแบงก์ชาติเคลียร์ว่าอยากถือคริปโตก็ถือแน่นอนมันต้องมี regulation ออกมาอีกเปิ่งเบ้อเร่อเลยว่าถือแล้วยังไงต่อเอา Bitcoin มาวางเป็น reserve ได้ไหมนับเป็น reserve ไหมเพราะว่า reserve เป็นคริปโตมันก็น่ากลัวถูกไหมครับเวลามัน drop ทีนึงแบบ 60% 70% แล้ว reserve มันเป็นคริปโตฮะแล้วเงินที่ต้องจ่ายลูกค้ามันต้องเก็บ reserve ไว้แล้ว reserve มัน drop แบบนั้น solvency หรือว่าสภาพคล่องของธนาคารยังจะดีอยู่ไหมอันนี้คือวิธีแรกวิธีที่1ก็คือไปเคลียร์ regulation ในแต่ละประเทศ ซึ่ง ETF เนี่ยมันคือ traditional asset อยู่แล้วมันคือ traditional financial instrument มันคือทรัพย์สินทางการเงินแบบ basic อยู่แล้วก็คือเป็น exchange traded fund นะฮะซึ่งเป็น ETF คืออะไร ETF มันเหมือนเป็นกองกองหนึ่งฮะเป็นกองทุนกองหนึ่งแหละที่ราคามันเนี่ย track กับราคา Bitcoin แล้วเทรดได้บน exchange ทั่วไปไม่ใช่ exchange crypto นะฮะ exchange traditional exchange เลยแปลว่ามันเปิดโลกให้กับคนที่ไม่ได้เคยเข้าไปซื้อ Bitcoin ใน crypto exchange ปกติเราจะไปซื้อ Bitcoin ต้องไป crypto exchange ใช่ไหมทีเนี้ยคนที่เป็นคนทั่วไปฮะที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถซื้อ Bitcoin ไม่ได้ซื้อ Bitcoin ก็ซื้อ ETF ที่ราคามันดันเหมือน Bitcoin ได้บน exchange ที่เป็น traditional exchange แล้วมันจะเกิดผลิตภัณฑ์อีกหลายๆผลิตภัณฑ์ตามมาเช่น structure note structure note เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์หนึ่งฮะที่ผลตอบแทนเนี่ยมันก็ base บน ETF อีกทีหนึ่งซึ่ง ETF มันก็ราคาเดียวกับ Bitcoin อีกทีหนึ่ง
ดีหรือไม่ดีกับราคาคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายฝ่ายเองที่มองว่าอาจเป็นลบหรือเปล่าคะในมุมมองของอาจารย์มองประเด็นนี้ของ Bitcoin ETF ว่ายังไงบ้างคะ
ในมุมผมว่ามันดีนะยังไงก็ดีถ้า Bitcoin ETF ดีต่อราคานะดีต่อตลาดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ดีต่อราคาเพราะว่าผมไม่เห็นภาพอย่างนี้ฮะ หลายๆบริษัทเนี่ยถือ Bitcoin ไม่ได้ โดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ใต้กำกับดูแล ก็ไม่สามารถถือ Bitcoin ได้บริษัทหลายๆบริษัทไม่สามารถลงงบเป็น Bitcoin ได้ในหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้น คนที่ถือ Bitcoin ก็คือ individual ก็คือคนทั่วไป ที่เข้าไปซื้อ Bitcoin ถือ Bitcoin หลายๆบริษัทถือได้นะหลายบริษัทถือได้หลายๆบริษัทถือไม่ได้ ต้องแยกกลุ่มบริษัทออกบริษัทที่เป็น institution เนี่ยหมดสิทธิ์ แบงก์เนี่ยหมดสิทธิ์แบงก์ห้ามถือหมดสิทธิ์เลย ธนาคารห้ามถือบริษัทที่อยู่ใต้การกำกับดูแลทั้งหมดห้ามถือ ทีนี้ คำถามคือเขาอยากถือไหม ผมเชื่อว่าธนาคารหลายๆธนาคารอยากถือ Bitcoin ไม่รู้ว่าธนาคารไหนบ้างแต่มันมีธนาคารที่อยากถือแน่ๆแล้วก็มี institution หลายๆ institution ที่อยากถือ Bitcoin แน่ๆอยากถือคริปโตแน่ๆ ทีนี้มันมี2วิธีฮะ วิธีแรกคือไปเคลียร์ regulation ในแต่ละพื้นที่ เช่น Thailand เราปล่อยให้ธนาคารใน Thailand ถือ Bitcoin ได้ไหมถือคริปโตได้ไหม ถ้า แบงก์ชาติเคลียร์ว่าอยากถือคริปโตก็ถือ แน่นอนมันต้องมี regulation ออกมาอีกเปิ่งเบ้อเร่อเลยว่าถือแล้วยังไงต่อ เอา Bitcoin มาวางเป็น reserve ได้ไหมนับเป็น reserve ไหม เพราะว่า reserve เป็นคริปโตมันก็น่ากลัวถูกไหมครับเวลามัน drop ทีนึงแบบ 60% 70% แล้ว reserve มันเป็นคริปโตฮะแล้วเงินที่ต้องจ่ายลูกค้ามันต้องเก็บ reserve ไว้แล้ว reserve มัน drop แบบนั้น solvency หรือว่าสภาพคล่องของธนาคารยังจะดีอยู่ไหมอันนี้คือวิธีแรกวิธีที่1ก็คือไปเคลียร์ regulation ในแต่ละประเทศให้ regulation ให้ทาง regulator แต่ละประเทศเนี่ยยอมให้ institution ต่างๆเข้ามาถือคริปโตได้ ซึ่งไม่เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอน อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่เขาเคลียร์ตั้งแต่ต้นทางเลย คือไม่มองมันเป็น Bitcoin มองมันเป็น ETF ซึ่ง ETF เนี่ยมันคือ traditional asset อยู่แล้วมันคือ traditional financial instrument มันคือทรัพย์สินทางการเงินแบบ basic อยู่แล้วก็คือเป็น exchange traded fund นะฮะซึ่งเป็น ETF คืออะไร ETF มันเหมือนเป็นกองกองหนึ่งฮะเป็นกองทุนกองหนึ่งแหละที่ราคามันเนี่ย track กับราคา Bitcoin แล้วเทรดได้บน exchange ทั่วไปไม่ใช่ exchange คริปโตนะฮะ exchange traditional exchange เลย แปลว่ามันเปิดโลกให้กับคนที่ไม่ได้เคยเข้าไปซื้อ Bitcoin ใน crypto exchange ปกติเราจะไปซื้อ Bitcoin ต้องไป crypto exchange ใช่ไหมฮะทีเนี้ยคนที่เป็นคนทั่วไปฮะที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถซื้อ Bitcoin ไม่ได้ซื้อ Bitcoin ก็ซื้อ ETF ที่ราคามันดันเหมือน Bitcoin ได้บน exchange ที่เป็น traditional exchange แล้วมันจะเกิดผลิตภัณฑ์อีกหลายๆผลิตภัณฑ์ตามมาเช่น structure note structure note เป็นเหมือน ผลิตภัณฑ์หนึ่งฮะที่ผลตอบแทนเนี่ยมันก็ based on บน ETF อีกทีหนึ่งซึ่ง ETF มันก็ราคาเดียวกับ Bitcoin อีกทีหนึ่ง ซึ่งพอมันออกมาฮะมันจะเปิดโอกาสให้เงิน ที่มันพร้อมจะเข้ามาในตลาด แต่ยังเข้ามาไม่ได้ เนื่องจากติดเรื่อง regulation ติดเรื่อง mandate ของการลงทุนต่างๆ สามารถ flow เข้ามาใน crypto exchange ได้เพราะถ้ายิ่งเข้าไปในเงินเข้าไปใน fund เยอะๆ มีคนซื้อ fund นี้เยอะๆ fund มันก็ต้องไปซื้อ Bitcoin มันก็กลายเป็น proxy มันกลายเป็น proxy ระหว่าง traditional money กับตัว Bitcoin ครับเพราะฉะนั้นดีต่อราคาแน่ ๆ แต่ว่า launch ออกมาแล้วมันจะขึ้นขนาดไหน อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ price in ไปส่วนหนึ่ง แล้วคนจะ price in ตัวคือเอา information เนี้ยใส่ไปในราคาทุกวันนี้แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่าราคามันจะขึ้น แต่ว่ามันดีกับราคาแน่ๆ แล้วมันดีกับ industry แน่ๆอีกนิดนึงผมบางคนอาจจะเคยได้ยินว่า Grayscale Grayscale เนี่ยเป็นบริษัทที่สมัยก่อนนะฮะ คือมันจะมี company ที่อยากลงทุนใน Bitcoin แล้วเขาซื้อ Bitcoin ไม่ได้ แต่ Grayscale ก็อยากทำ ETF แต่ ETF ก็ไม่เกิด ทุกวันนี้ก็ยังไม่เกิด Grayscale ใช้วิธีการไป set up company ขึ้นมา company หนึ่ง แล้วเอา Bitcoin ฮะเก็บไว้เป็น asset ของ company แล้วขายหุ้นของ company นี้แทน เพราะฉะนั้น Grayscale ก็ใช้ท่านี้แทน คือเอา Bitcoin ใส่ไป แล้วก็มีบริษัทถือ Bitcoin ใช่ไหมเพราะฉะนั้น valuation ของบริษัทเนี่ยมันก็คือ valuation ของ Bitcoin เพราะฉะนั้นก็ขายหุ้น มันก็ใช้ท่านี้ฮะก็มี institution หลาย ๆ ที่เลยเข้ามาซื้อ Grayscale แต่ Grayscale unregulated คือไม่ได้ถูกใครเข้าไปตรวจสอบอะไรขนาดนั้น แต่ ETF จะเปิดหน้าใหม่ที่ทำให้ institution ที่เขาต้องการความน่าเชื่อถือฮะเข้ามาซื้อได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น